สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาปรุงดินในล้อยางนะคะ ล้อยางที่เห็นอยู่นี้นะคะ ยังไม่ได้มีการปรุงดินอะไรใด ๆ เลยนะคะ ทุกคนต่ายใส่แค่ปุ๋ยคอกนะคะ หรือว่าขี้วัวลงไปเท่านั้นเอง นี่นะคะ นี่ค่ะต่ายใส่แค่ตัวขี้วัวนะคะ โรยมาอยู่หน้าดินแบบนี้นะคะ ที่ต่ายโรยไปก่อนเนี่ยก็เพราะว่าตอนนั้นน่ะปุ๋ยคอกเนี่ยมันอยู่ในกระสอบนะคะต่ายก็เลยให้พ่อกรเนี่ยโรยแต่ละล้อยางไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ล้อยางนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ล้อยางทางนี้ด้วยนะคะ ก็คือโรยเฉพาะปุ๋ยคอกไปก่อน แล้วเดี๋ยวต่ายก็จะเอาพวกอินทรีย์วัตถุเนี่ยมาคลุกมาผสมมาปรุงดินกันทีหลังนะคะ ตอนนั้นก็คือทำไปเพราะว่าความสะดวกนะคะพ่อกรยกกระสอบปุ๋ยแล้วก็เทเทเทตามแต่ละล้อยางนะคะ แต่ว่าทุกๆล้อยางเนี่ยยังไม่ได้มีการใส่อินทรีย์วัตถุอย่างอื่นเลย มีแค่เพียงปุ๋ยคอกเท่านั้นค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาเติมอินทรีย์วัตถุนะคะ ให้กับพืชผัก ให้กับดินของเรานะคะ ขออภัยให้กับดินนะ นี่ค่ะต่ายได้เตรียมไว้แล้วนะคะ ของที่เราจะเอามาปรุงในวันนี้นะคะ สิ่งที่ต่ายเตรียมก็คือนี่เลยเปลือกกล้วยนะคะ เปลือกกล้วยแห้งนะคะ ที่เรา กินกล้วยกันในบ้านเนี่ย เปลือกไม่ต้องทิ้งค่ะทุกคน และตัวนี้ก็เป็นเศษผักเศษเปลือกผลไม้ต่างๆ นานานะคะ ก็เก็บไว้ค่ะ เป็นอินทรีย์วัตถุชั้นดีนะคะ ตัวนี้ก็เปลือกไข่ค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเราก็จะเทคลุกเคล้าผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราปรุงดินเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใช้อะไรมากมายเนาะ ที่หลักๆเลยเนี่ยจะต้องมีปุ๋ยคอก มีอินทรีย์วัตถุ มีดินนะคะ จะเป็นดินเก่าหรือว่าดินถุงที่เราซื้อมาก็ได้นะคะสำหรับใครที่มีกาบมะพร้าวสับหรือแกลบก็เอามาร่วมปรุงได้ค่ะ แต่วันนี้แต่จะใช้เท่านี้เลยนะ ก็คือใช้ของตามที่มีเลยค่ะทุกคน คลิปนี้ต้องบอกกันตามตรงว่าต่ายยังไม่ได้ซื้อกาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วต่ายก็ยังไม่ได้ซื้อแกลบด้วยนะคะ ก็คือหมดทั้งสองอย่างหมดเลยนะคะ ยังไม่ได้ซื้อมา แล้วเรามีแค่นี้ เราจะปรุงแค่นี้ได้ไหม คำตอบคือได้นะคะ เอาละค่ะ จัดการกันได้เลยนะทุกคน ก็จะใส่อินทรีย์วัตถุลงไปนะคะ ลืมอัปเดตให้ฟังนะคะว่าค้างผักนะคะ จากที่ล้มในคลิปก่อนหน้านี้ที่ต่ายเคยถ่ายให้ดูเนาะ ที่ใช้บริการลุงคิดนะคะ ให้ลุงคิดมาจัดการค้างผักให้เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็คือค้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบี้เปลือกไข่ก่อนแล้วกันนะ เวลา ทุกคนทำเกษตรเนี่ยนะคะ เวลาปลูกพืชปลูกผักนะคะ จะเห็นได้ในคลิปเลยเนาะว่าต่ายไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากเลยนะคะ เพราะอย่างที่เคยบอกไปว่า ถ้ายุ่งยากหรือต้องเตรียมของเยอะเนี่ย เราเนี่ยจะไม่อยากทำนะคะ เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมยุ่งยากจังเลยนะคะต่ายจะทำแบบง่ายๆนะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ต่ายทำจริงๆอะ <laughs> นะคะ ที่ถ่ายให้ดูอะก็คือเป็นสิ่งที่ต่ายทำจริงๆนะคะ อย่างคลิปนี้ก็คือบอกกันจริงๆเลยว่าต่ายไม่ได้ใส่กาบมะพร้าวสับนะคะ เพราะว่ากาบมะพร้าวสับต่ายหมด แล้วเราวางแผนว่าเราจะต้องปลูกแล้วนะคะ ก็เลยมาปรุงดินไว้เลย พ่อกรใส่ปุ๋ยคอกให้เนี่ยหลายวันแล้วนะคะทุกคน และปุ๋ยคอกที่ใส่เป็นปุ๋ยคอกที่ยังไม่ได้ผ่านการหมักนะ ก็คือต่ายกะว่าเดี๋ยวรอมาใส่พวกเศษผักเศษเปลือกผลไม้ นะคะ ใส่พวกอินทรีย์วัตถุต่างๆ เดี๋ยวจะหมักพร้อมกันทีเดียวเลยแบบนี้ค่ะ แล้วดินนะคะที่อยู่ในล้อยางก็เป็นดินเก่านะคะ ที่เคยผ่านการปลูกพืชผักต่างๆนานามาแล้วหลายๆครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันไปค่ะทุกคน ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ นี่ค่ะ ต่ายชอบปรุงดินในล้อยางไปเลยนะคะ แต่รู้สึกว่ามันสะดวกมากๆนะ ปรุงดินในล้อยางเนี่ยสะดวกกว่าปรุงดินในกะละมังอีกนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นการปรุงดินในกะละมังเราจะต้องมาคอยเช็คความชื้นเนาะ แต่ปรุงดินในล้อยางคือเรา ราดรดไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่เราจะต้องราดจุลินทรีย์ผสมกับน้ำเปล่าอะค่ะ เราราดรดไปได้เลย ก็คือไม่เช็คความชื้นก็ได้อะนะคะ ประมาณนั้น เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ให้แต่ว่าในดินนี้มีอินทรีย์วัตถุนะคะ หลายๆคนน่าจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจแล้วนะว่าเอ๊ะเราไม่ใส่กาบมะพร้าวสับเนี่ยดินจะร่วนซุยไหมนะคะคำตอบก็คืออาจจะไม่ร่วนซุยเท่ากับการมีกาบมะพร้าวสับนะคะแต่ว่าดินที่อยู่ในล้อยางนี้เป็นดินเก่าที่ต่ายเคยปลูกแล้วต่ายก็เพิ่งปลูกไปไม่กี่ครั้งก็คือ2ครั้งเท่านั้นเองนะคะต่ายก็เลยมองว่ามันยังคงไม่ได้แน่นหรือเหนียวจนเกินไปเพราะว่าจากการที่เรามาพรวนดินเนี่ยเราก็พอมองออกแล้วเนี่ยนะคะว่าโอเคมันยังอยู่ในสภาพที่ใช้ได้อยู่นะ ปรุงดินเพิ่มสักหน่อยนะคะก็ปลูกพืชผักใหม่ๆได้แล้วนะคะก็เลยโอเครอบนี้ไม่มีกาบมะพร้าวสับก็ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้ <laughs> ก็คิดไปในแนวนั้นนะคะทุกคนเอาละค่ะต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใช้จุลินทรีย์ต่างๆที่เรามีเนี่ยมาราดรดค่ะ เอาละค่ะทุกคนเมื่อสักครู่ต้องขออภัยจริงๆนะคะต่ายได้เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปในบัวรดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ1ขวด ขนาด600มิลลิลิตรนะคะต่ายใส่ไป1ขวดเลยนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ต่ายใช้ในวันนี้เป็นสีเขียวค่ะทุกคนต่ายใช้ตัวสีเขียวนะคะเพราะว่าตัวสีแดงของต่ายเนี่ยเหลือน้อยแล้วก็เลยใช้ตัวสีเขียวสีเขียวต่ายมีอยู่5ขวดก็เลยเทไปขวดหนึ่งนะคะเอาละค่ะเมื่อสักครู่นี้เทแล้วก็เลยลืมมากดอัดคลิปค่ะต้องขออภัยจริงๆนะแต่ว่าเทลงไปแล้วแหละนะคะเนี่ยน้ำเราก็จะเห็นว่าเป็นสีเขียวออกมาแบบนี้เลยนะคะทุกคน เมื่อสักครู่ก็คือใส่ไป1ขวดเลยนะคะ600มิลลิลิตรค่ะ เราจะราดรดลงไปเลย ทั้งหมดเลยนะคะ1บัวรดน้ำค่ะ นี่ค่ะแต่ไม่ค่อยได้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวสักเท่าไหร่นะคะแต่ใช้ได้นะทุกคนใช้ได้นะคะจะเอาสีแดงสีน้ำตาลนะคะหรือว่าเอาสีเขียวมาปรุงดินก็ได้หมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะการปรุงดินง่ายๆในล้อยางค่ะทุกคนแม้ว่าเราจะมีของไม่ครบเราก็ปรุงดินได้ใช้ของง่ายๆที่เรามีในบ้านค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ต่ายจะชวนทุกคนมาปรุงดินในล้อยางนะคะซึ่งเป็นการปรุงดินที่ต่ายนั้นชอบมากเพราะว่ามันสะดวกมากๆนะคะปรุงในล้อยางเสร็จนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันราดรสด้วยจุลินทรีย์ที่มีนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ผ่านไป5วัน7วันเราก็มาปลูกได้เลยนะคะคือมันสะดวกจริงๆนะคะสำหรับการปรุงดินในล้อยางนะก่อนที่จะไปปรุงดินนะคะล้อยางข้างๆเดี๋ยวต่ายขอถ่ายพัฒนาการให้ดูก่อนเป็นต้นมะเขือเทศนะคะที่ต่ายได้หยอดเมล็ดไปค่ะ ก็ได้ทำการหยอดเมล็ดนะคะ ต้นเขาก็เกิดออกมาค่ะนี่นะคะ รดน้ำรดอะไรไปนะคะ ก็โอเคค่ะ มีพัฒนาการที่ดีค่ะ เดี๋ยวจะรอให้ต้นเขาโตกว่านี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการย้ายเพื่อไปปลูกนะคะ อันนี้แวะมาอัปเดตพัฒนาการของต้นมะเขือเทศให้ได้รับชมกันนะคะ กลับมาที่การปรุงดินของเราบ้างค่ะทุกคน ต่ายจะทำแบบง่ายๆนะ จะไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำตามกันได้เลยนะ มือใหม่มือเก่าก็ทำได้เลยนะคะ สิ่งที่ต่ายจะใช้ในวันนี้นะคะ คือดินน่ะเรามีอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นดินเก่าที่อยู่ในล้อยางใช่ไหมคะ ล้อยางตัวนี้เนี่ยต่ายปลูกผักบุ้งมา2รอบแล้วนะคะนี่ค่ะ ผักบุ้งเนี่ยยังมีซากผักบุ้งอยู่เลยนะคะ ปลูกผักบุ้งมาแล้ว แล้วทีนี้รอบ3เนี่ยรอบ2เนี่ยเขาไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ ไม่ค่อยงามแล้วต่ายก็เลยว่าเดี๋ยวปรุงดินใหม่ดีกว่า จะได้ปลูกพืชผักอื่นๆนะคะ ก็เลยเตรียมของมาเพื่อที่จะปรุงดิน สิ่งที่ต่ายใช้ในการปรุงดินวันนี้นะคะ นี่อย่างแรกนะคะสำคัญมากๆขาดไม่ได้ ก็คือปุ๋ยนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะเป็นปุ๋ยหมักค่ะทุกคนไม่ใช่ปุ๋ยขี้วัวหมักนะ เป็นปุ๋ยหมักจากในตะกร้านะคะ จากเศษผักเศษเปลือกผลไม้ จากใบหญ้าแห้ง จาก เศษใบไม้ต่างๆ ต่ายก็ได้ทำการหมักในตะกร้าหรือว่าในเข่งนะคะ หลังจากนั้นพอเขาย่อยเนี่ย เราก็จะมีปุ๋ยชั้นดีราคาถูกไว้ใช้งานค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเศษผักเศษเปลือกผลไม้นะคะเนี่ยค่ะ เปลือกบวบ นะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นแกลบเก่านะคะ เน้นย้ำว่าต้องเป็นแกลบเก่านะ ตัวต่อมาก็คือกาบมะพร้าวสับค่ะ แกลบเก่าทำไมต้องเป็นแกลบเก่า ถ้าเป็นแกลบใหม่จะเกิดอะไรขึ้น ก็คือต่ายเกรงว่าถ้าเราเอาแกลบใหม่มาใช้เนี่ย มันก็ต้องการย่อยสลายตัวเอง แล้วเวลาที่แกลบต้องการย่อยสลายตัวเอง มันจะดึงไนโตรเจนไปใช้ ถ้าเราเอาพืชผักมาปลูกเนี่ย พืชผักก็จะถูกแย่งไนโตรเจนนั่นเองค่ะทุกคน เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเททุกอย่างนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ เทได้เลยพ่อกรณ์เดี๋ยวให้พ่อกรณ์เทนะคะ เทใส่ลงไปในนี้เลย <coughs> เศษผักเศษเปลือกผลไม้มีเยอะใช้เยอะได้เลยนะคะ เพราะสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะย่อยกลายเป็นปุ๋ยค่ะ ต่ายก็จะทยอย ปรุงดินในล้อยางแบบนี้ไป เรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายังมีอีกหลายล้อยางเลยที่ยังไม่ได้ปรุงนะระหว่างนี้เดี๋ยวพ่อกรณ์ก็จะคลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะคะ ดินที่เรา ปลูกก่อนหน้านี้มันก็จะกลายเป็นดินเก่าแล้วล่ะค่ะ ก็คลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุต่างๆ โอเค ในระหว่างที่พ่อกรคลุกเคล้านะคะ เดี๋ยวต่ายขอพาถ่ายให้ดูก่อนนี่ค่ะ ยังมีล้อยางอื่นๆนะ ที่เรายังไม่ได้ปรุง วัชพืชก็เกิดขึ้นเต็มเลยค่ะ แย่งพื้นที่นะคะ อันนี้เป็นผักโขมนะทุกคน ใครเคยรู้จักบ้างนะคะ ตัวนี้กินได้นะ เนี่ยเขาเรียกว่าผักโขมนะคะ เนี่ย ตัดเอาไปกินได้เลยนะ เอาไปต้มกินได้เลยนะคะ ขอแวะแป๊บหนึ่งได้ไหมเนี่ย ต่ายให้ดูนะคะ มีผักโขมเขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ ดูลำต้นเขาค่ะทุกคนนี่ ลำต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วพอเขาแตกยอดแตกกิ่งออกมาแบบเนี้ยนะคะ แม่ก็จะตัดไป ตัดไป ตัดไป แล้วเขาก็จะแตกออกมาเรื่อยๆ เนี่ย เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ จนต้นเขาใหญ่แบบนี้เลยอะ อวบแบบนี้เลยนะคะ ก็ตัดไปเอาไปต้มนะคะ กินกับน้ำพริกได้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ผักโขมนะ อันนี้ขอแวะมาถ่ายให้ดูนะคะ นี่ ส่วนตรงจุดนั้นพ่อกรก็กำลังปรุงดินอยู่นั่นเองค่ะ ทางนี้นะคะ ขออัปเดตหน่อย เป็นต้นมะเขือ เป็นต้นถั่วฝักยาวนะคะ ขออภัย เป็นต้นถั่วฝักยาวที่ต่ายได้หยอดเมล็ดนะคะ โอ้โห เขามีพัฒนาการที่ดีเลยนะคะ นี่ ตรงนี้นะ อันนี้เดี๋ยวจะรอให้แม่มาเก็บก่อนนะคะ ให้ยายมาเก็บไปกินก่อน แล้วก็จะทำการปรุงดินนะคะ แต่ก็จะทยอยไล่ปรุงดินมา ล้อยางนั้นมาทางนี้ มาทางนี้ไล่มาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้พ่อกรก็คลุกเคล้าดินกับอินทรีย์วัตถุนะคะ ให้เข้ากันแล้วค่ะ ทำง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย ผู้หญิงเข้าสวนคนเดียวได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้ขอแรงพ่อกรนะคะ ให้พ่อกรมาช่วย พอเราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะราดรดด้วยจุลินทรีย์ค่ะทุกคน เกลี่ยเกลี่ยได้เลยถูกต้องค่ะพ่อกร ต่อไปเดี๋ยวพ่อกรก็จะไปเอาน้ำใส่บัวรดน้ำแล้วก็จะผสมกับจุลินทรีย์มาราดรดกองดินค่ะ นี่ค่ะ ต่ายก็ได้เตรียมน้ำลงในบัวรดน้ำแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้เป็น EM ค่ะ นี่ขวดที่พ่อกรถือคือ EM นะ ก็จะเทลงไปเลยนะคะ เทเลยค่ะ เทเลย โอเค อันนี้ก็คือกะเอาเลยนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆมีเยอะใช้เยอะได้เลยนะคะ ในการปรุงดินนะ เราไม่ว่ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาบัวรดน้ำนี้ไปราดรดกองดินค่ะ มาเลย ไปพ่อกรรดได้เลยค่ะ ก็จะรดไปให้ชุ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยทุกคนเป็นยังไงคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เราก็จะทิ้งไว้แบบนี้แหละประมาณ 5-7 วันนะคะ กองดินของเราก็จะใช้ได้ ทีนี้เราจะปลูกพืชปลูกผักอะไรก็ได้นะคะ อย่างล้อยางนี้นะที่ต่ายปรุงดินไปนะคะ เมื่อดินครบเวลาต่ายก็หว่านเมล็ดต้นมะเขือเทศนะคะ พอต้นเขาเจริญเติบโตต่ายก็จะย้ายไปปลูกในแปลงต่างๆ ตามจุดต่างๆ ที่ต่ายได้เตรียมดินไว้ค่ะนี่นะคะ เราก็ปรุงดินเก็บไว้เลยค่ะ ทุกคนเวลาจะปลูกอะไรมันก็ง่ายค่ะ สะดวกค่ะ แล้วต่ายก็ยังมีที่ ล้อยางที่ยังไม่ได้ปรุงดินอีกหลายล้อยางเลยนะ เนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้ปรุงเลยนะคะ นี่ก็เป็นล้อยางเก่าที่เคยปลูกต้นพริกนะคะ จะเห็นได้ว่าดินลดลงไปเยอะเลย เดี๋ยวก็ต้องหาดินมาเติมมาปรุงมาอะไรกันนะคะ บริเวณนี้ที่เคยปลูกต้นมะเขือเปราะนะคะ ก็จะต้องเริ่มทยอยปรุงดินกันเหมือนกันค่ะทุกคน เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็มาพาทุกคนค่ะ ปรุงดินค่ะ ปรุงดินไว้ใช้เองนะคะ ใครปลูกพืชปลูกผักกินเองนะคะ ก็ลองทำตามกันดูนะ ไม่ได้ยากเลยเนาะ ใครมีคำถามหรือว่าอยากจะให้ต่ายเพิ่มเติมตรงไหน สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ